บทที่สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตกัง บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวา โสจะบุเพจกะตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปปัจจันจะวินโยจะสุขิโต สุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังปุณตา รัต ปุณตา ปุณตาทะรัสสะ สังคโหอนาโกราจกัมมันตาเอตัมมังคมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจายาตกานันจะสังคโหอนาวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคมุตตมังอรติเวติปาปามัชฌปนาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคมุตตมังคารโวจนิวาโทจะสันทุทีจะกตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันธีจะโสวัจสตาสมะสมานานันจะทัสสนังกาเรนะธัมมสากัญจะเอตัมมังคมุตตมังตโปจะธัมมัสสริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานัสสจิกิริยาเอตัมมังคมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยสะ นากัมปติอโศกังวิสังเขมังเอตัมมังคมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานะสัพพันธปมะราชิตาสัพพะ ทะโสโสถิงคันชันติสันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขยังวิราคังอามันตังปณิตังยะทัชคังสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมมังรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยิงสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอัฏฐสัตตังปะสัทธาจาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสา สาวกาเอเตสุสุทินนานิมหภลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปายุตามนุสาทัน ทาเพนานิกามิโนโคตมาสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหะรัฐามุทามุนิพุ ติง ภุชะมานา อิทัมปิสังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีณังปุราณัง นะวังนัตถิ สัมภรังวิรันตะ จิตตายะติเกภัสมิงเตขีณพีชาอวิรุณหิฉันทานิพ พันติธีรายะถาตัมปะที โปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตา หาเวชิตังเสยโย ยาจายังอิตาราปชา อัตตตัตตันสะโปสัจจะ นิจังสัญญาตการิโนเนวะเทโวนาคันทโพนามาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกิริ กะริกะยิราตถารูปัสสะคันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตรสูตร สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมา อนุสเวนะมาปารัมมาปารายมาอิติกิริยามาปฏิกะสัมปทาเนนะมาตัก ตักกะเหตุมานายะคาหาเนนะมาอากาปร วิตักเกนะมาทิ ทิฏฐินิชานักขันติยามาภพรูปตายามาสมาโนครุยัตถาตุม เมเหอต น วชาเนยยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสาวสะอิเมธัมมาวิญญูครหิตาธัมเม อิเมธัมมาธัมมาสมตาสมา ทินนาอหิตายะทุกขายะสวัตตันติอัตตุมเหเตปะชะ เฮยยาทะยะถาตุมเหอัตนาวะชาเนยยะถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวินยูปสันธาอิเมธัมมาสมันตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัต ตันติอัฏฐตุมเห อัตตตุมเม เหอุปสัมปชยาวิหาเรยะถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนิยาติชีวิตมัตตปามายุงชโรปณีตัสสานะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมโน ปุญญานิกะยิราธสุขาวะ สุขาวหานิ อุปนิยติชีวิ ชีวิตมัตตปามายัง ชลูปนีตัสสะนะมะนะสันติตานา เอตังพยังมรเน เปขมาโนโลกัสมิปะชะเหสันติเปโขโยธากา เยนะสังยโมวาจายาอุทธาเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปการโรติปุญญังธัมโมเหวรักขิตะรักขัน รักขันติธัมมจายิงธัมโมสุจินโนสุขามะวะหาติ เอสานิ สังโสธัมเมสุจินเน นะทุกขติงคันฉันติธัมมาจารีสัพเพสังขาราอนิจจายังยถาปัญญายาปัสสติอาทานิพันธติทุกขาอาสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญจยาปัสสติ อัฏฐนิพันธติทุกเข เอสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตต อนัตตาติ ยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพันธติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปันนกชาดกอปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาคุต อาหุตักขิกาตักกิกาเอตทัตยายะเมธาวีตังคันเหยะอปันอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติ ปัปพะตานิวนานิจาอารามารุคาเจตยานิมนุสาภายะตัจฉิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณ มาคัมมะสัมภพุทธังสัมภทุกขาปมุจจติโยจาพุทธัง โยจาพุทธัจจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจา จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปทังทุก ขันสะจะอติกามังอริยัญจะอัตถังคีกังทุกขปะ ทุกขูปสมะคามินังเอตังเอตังโขสรณังเอมังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทสวดภัทเทรัตตคาถา อติตัง นานาวาคะเมยะนานาปฏิกังขาอานาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มา ถึงยะถาติตัมปนีปะหีนันตัง อปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตตะตัตตะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามะนาภโรหะเย กับบุคก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวกิจจมาตัมปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียสละในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสัง ขาลันเตนะมหาเชนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหะ เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะ ตันทิตังเตวะภัทเทกะรัตโตติสันโตอจิขะ เตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้น แลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัญจเวคขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรันชรังอานาตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนาตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหินานัปมนาเปหินานาภโววินา ภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรัก ของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสมิกัลยา นังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภาวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเห เอวังอัมเหหิอภิน หังปัญจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพยจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทัน ทาทันตุสัทธานังทายะสีรัง รักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคันชันตุสะ เทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส บทสวดเทวตา ปันติทานคาถา ยาเทวตาสันติวหาราวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโร เตทาวิหารมัทะเรเทราจะมัชฌนาวกาจะภิกขโว สารมิกาทานาปฏิอุปสกาคามา จะเทสานิคา นิคามาจะอิสราสัต ปะนะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะระปุชา ยาปิจะอันตสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปะ ปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิ ทุกขสกโรตุสังขยัง ธาตุจิรังสทังธัมโมธัมมัส ทาราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโกวะ อัตถยาจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัทธัมโมสัมเพปิ ธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุ เนยยามะธัมเมอริยปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปันธินาทคาถา ปุญญสิตานิกัสตัสสะยานัน ยานิกตานิมะกตานิเม ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ ทำ ในบัดนี้ เตสัญจะภาคิโนโหตุ สัตตานาสัตตา นันตปา มานกา แลแห่งบุญทั้งหลายที่ แลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ยาปิตาคุณาวันตาจา ไมยหังมาตาปิ ตาทโย คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจะปะ ยะทิฏฐาวา อัญเยมัช ชันตะ เวริโน ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตา ทิฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา แลมีเวร แลสัตว์ทั้งหลายที่อื่นที่เป็นกลาง แลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจกะจะ ตุ โวการา สังสรันตา ภาวา ภเว มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเย ปิด ยาตังเยปฏิทานัม เม สัตว์เหล่าใดควรทราบให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานัน ติ ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบ การให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสังนิเว นิเวทยุง ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มายา ทินนานะปุญญานัง เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลาย อนุโมทนาเหตุนา ที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสทาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งปวง จงอย่ามีเวร อเวราสุขี อเวราสุขา ชีวิโต อยู่เป็นสุขอยู่เสมอ อยู่เป็นสุขเสมอเถิด เขมัมปะทันจะนัปปะ เขนันจะ เขมันปะทันจะปันโปตุ และจงถึงทางอันเกษมเถิด เตสาสาชิ ชังตังสุภา ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายมนต์ พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่มี จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านาง Ketsara Jirung159 และครอบครัว จีรังการครอบครัวเพิ่มกสิกร ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าตั้ง ของขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนา ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรสังวัดบวรนิเวศ วรวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพ แห่งพระปริตรและคำมงคลในคาถาในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เทอญ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ขณะชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เจริญปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน